เปลี่ยนวอลลุ่มใหม่ ปรับได้ละ 40 48 31น้ำก็ร้อน
แห้งแล้งจัดมากๆเพราะฉะนั้น ชาวกุลาเนี่ยน่าจะเดินไปเห็นความแห้งแล้งมากกว่า ถ้าชาวญี่ปุ่นคือถ้าเป็นทหารญี่ปุ่นผมไม่รู้ว่าพศมัน
ปากไปเลย พวกใส่ร้ายพูดจาไม่พูดความจริงเนี่ย ชอบ
18 นาฬิกา 18 นาฬิกา